ตื่นแต่เช้านากับพันธในล่างฟันกับพันธในแปลงนะครับ ฟ้าวฟ้าวมารีวิวรถให้พี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนอ้าววันนี้นะครับกับมีรถเข้าอีกหนึ่งคัน ชนรถเดิมจัดให้เช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีรถคุณพยาบาล เข้าหนึ่งคัน Honda ซี อาร์ วี ปี สี่หก รถมือเดียวป้ายแดงนะพี่น้อง นี่ สำหรับผู้ใดนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถ ห้าประตูเจ็ดที่นั่ง เอส ยู วี รถสไตล์ครอบครัว บอกไว้ก่อนนะครับว่าสิบปีที่แล้ว เป็นล้านนะครับรถพวกนี้ก็จะใช้อยู่ใน พยาบาลหมอผอนะครับเพราะรถคนนี้ รถประเภทนี้นะครับก็จะเป็นรถอ่าสมรรถนะสูง ราคาก็จะสูงตามไปด้วยนะครับหมายถึงตอนออกป้ายแดงนะครับเป็นล้าน นี่ รถ สีสันไม่เคยทำสักชิ้น น็อตไม่เคยขยับ เนาะ สำหรับผู้ใดที่ มีความใฝ่ฝันหลายๆคนนะครับ ก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากขับรุ่นนี้เอื้อยผมนะครับก็ใฝ่ฝันเหมือนกันว่า อยากได้อยากขับ ซี อาร์ วี นะครับนี่ แต่ก่อนนี่ยากนะครับแต่ก่อนสิบปีที่แล้วเงินมันหายากแต่ก่อนเนาะ สิบ สิบห้าปีที่แล้วนี่เงินล้านนี่ถือว่า ไกลความฝันมากนะครับแต่ตอนนี้ ใกล้มาแล้วนะครับสำหรับผู้ใดที่ใฝ่ฝันว่าอยากขับรถรุ่นนี้ นะ รถ โช้คเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสี่ต้น ยางเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสี่เส้นนะครับยางเปลี่ยนให้ไม่ไม่เลี้ยวอ่า ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยเอาไปคือเอาไป ใช้งานอย่างเดียว ระบบของเหลว เปลี่ยนให้แล้ว นะ ภายในสวยๆไม่มีช้ำไม่มีโทรม เป็นตัวท็อปแอร์แบ็กคู่ ครับ หน้าหลัง กว้างๆนะ นี่นี่ประตูที่ห้า นะครับ เก็บของ กว้างๆเลยพี่น้อง เมื่อนี้ชนรถเดิมนะครับชนรถเดิม จัดเขาให้อีกนะครับคันก่อนซื้อมาก็ได้แย่งกัน นะ คันนี้จัดให้ครับซุ้มซอกตะเข็บเดิมนี่ ร่องแก้ม ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะ อ่ะ เบิ่งครับ สีสวยร้อยเปอร์เซ็นต์ น็อตแก้ม เห็นบ่เนาะถือกล้องผู้เดียวกะสิ บ่ค่อยคล่องปานใดอ่ะพี่น้องอ่าเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ แอร์ดังนะครับ แอร์เย็น รถเราเช็คระบบให้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านเอาไปคือเอาไปใช้งานอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็น โช้คเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสี่ต้น ยางเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสี่เส้น แล้วก็ระบบของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่ เสียบกุญแจเติมน้ำมันขับอย่างเดียว นี่ครับ สีสันสวยร้อยเปอร์เซ็นต์ สีไม่เคยทำ ถือว่าเจ้าของรถนะครับเป็นพยาบาลเนี่ยท่านก็รักษารถดี มากๆเลยนะฮะ ห้องเครื่องสวยๆใสๆ อยู่ได้นะครับ เทียบไม่เคยแกะ น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับ เห็นอยู่บ่บุ๊ครับผมถือกล้องผู้เดียวกับสิบ่ค่อยคล่องปานใดเนาะพี่น้อง กะ สำหรับผู้ใดที่กำลังหารถใช้งานสไตล์ครอบครัวหรือว่า ใครที่ใฝ่ฝันแต่ก่อนราคาเป็นล้านนะครับก็ มันก็ไกลเกินเนาะตอนนี้ท่านสามารถจับต้องได้แล้วนะครับราคาแค่ แสนนะครับ ขายแค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับเอาไปคือเอาไปใช้งานอย่างเดียวชนรถเดิมจัดให้อีกแล้วครับสำหรับใครที่สนใจ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ชนรถเดิม รอรับสายครับผม